สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Anime Rising Fighter นะฮะ map นี้มันให้เราทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ เริ่มแรกมาเนี่ยมันก็มีสายฟ้ามาแบบนี้ อันนี้คืออะไรคลิกไม่ได้นะฮะ <laughs> อ่ะเอาให้กดคลิกนะครับ ก็จะบวกค่าไฟฟ้าตรงนี้นะครับอ่าบวกมาแล้ว วันนี้มีกิจกรรมด้วยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมคูณสองนะของการโชคดีนะครับ แล้วก็กิจกรรมคูณสองพลังงานน่าจะเป็นสายฟ้าตอนนี้แหละนะฮะโอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเลเวลหนึ่งอ่าให้ผมอ่านี่ไงต่อยลูฟี่ลูฟี่ก็ลูฟี่ลูฟี่ยืนนิ่งๆแบบนี้อ้าวผมได้ลูฟี่มาเป็นพวกครับผม ผมชนะลูฟี่ฮะลูฟี่ก็เลยกลายมาเป็นพวกผมนะอ่ะลองดูกันไปเรื่อยๆครับ สามันปุย <laughs> สามันปุยมันแปลภาษาไทยได้น่ารักมากเลยนะครับ คราวนี้ตรงนี้มีเครื่องอัปเกรด โอ้ อัปเกรดหลักหลักล้านน่ะ อัปเกรดหลักล้านนะครับท่านผู้ชม แล้วทางนี้ล่ะ นี่คืออะไร อันนี้คือการเหมือนจะข้ามขั้นหรือเปล่า เหมือนเป็นการ rebirth อะไรประมาณนี้นะ คิดว่าคิดว่า อ่ะ โอเค เฮ้ย นี่ เราได้ลูฟี่มาใส่แล้วครับหนึ่งตัว นี่ไง โอ้โห ลูฟี่ยักษ์ <laughs> น่าจะยังสู้ไม่ได้นะ อ่ะ มา อ้าว นี่ไงครับพลังงานผมเพิ่มขึ้นนะครับตะกี้ผมมีอยู่ประมาณสอง ตอนนี้บวกมาเป็น ห้าจุดหก เลยนะครับ อ่า อ้าว ได้ลูฟี่มาอีกแล้ว อันนี้เลย อันนี้อะไรเนี่ย อุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ เอาเรื่องตรงนี้เลยละกันครับ ปึ๊บเข้าไป เอาละ อ้าว ผมมีลูฟี่อยู่สามตัวแล้ว โอ้ ผมต่อยทีละ สิบสามจุดสอง เลยครับตอนนี้ ว้าว โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ เล่นง่ายดีนะครับ เล่นง่ายดี อ่า เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ต่อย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 อย่างเดียวก็เกินพอนะ อันนี้บอสนะ บอสสามัน ปุย นี่เขาเขาบอกว่าอัปเกรดที่เท่าไหร่นะ สามสิบเค กับ ห้าเค ได้เลย งั้นเดี๋ยวเราจะลองดูครับว่า สามสิบเค กับ ห้าเค มันจะยากเกินไปไหมสำหรับเรานะ นี่เราขึ้นมาข้างบนกันบ้างดีกว่านะ ข้างบนมีอะไรกันบ้าง มีซันจิกับโซโลครับ อ่า ต่อยโซโลสักหน่อยสิ โอ้โห โซโลเหมือนจะต่อยยากอยู่นะ เพราะว่าเลือดแบบ โอ้โห แทบไม่ยุบเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตอนใกล้ๆ rebirth ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งก่อนนะ พอใกล้ๆ rebirth ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมา rebirth ไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ไป เอาละครับ หลังจากที่ผมฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับ เงื่อนไขของผมก็ครบแล้วนะฮะ ก็คือเขาต้องการ สามสิบ เค กับ ห้า เค นะ สายฟ้า ห้า เค นะครับ นี่ไง ของผมครบเงื่อนไขแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนขั้นดูนะครับ ตอนนี้นะฮะ จากสังเกตนะว่าข้างใต้ชื่อของผมนะครับ เป็นคำว่าไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมจะลองอัพดูครับ ไป ปึ๊บ เข้าไปดูซิว่า ครั้งต่อไปเนี่ยต้องการที่ สามร้อยหกสิบ เค นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง เค ตีซะ ยี่สิบสาม เค ละสายฟ้านะครับ มา คราวนี้ใต้ชื่อผมก็เป็นกลายเป็นโจรสลัดแล้วครับ จากไม่มีกีนะ กลายเป็นโจรสลัดไปแล้วนะ โอ้ย อยู่ๆก็กลายเป็นโจรสลัดนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะฟาร์มกันไปต่อยาวๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเก่งกาจถึงขั้นไหนนะฮะ แล้วก็จะผ่านไปได้ถึงกี่ด่านนะฮะท่านผู้ชม โอเค ติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับ ไป เอาละครับ และหลังจากที่ผมเล่นมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ไปถึงด่าน เอ่อ ด่านนินจานะครับ ด่านโคโนฮะนั่นเองนะครับ แล้วก็ผ่านด่านที่จะไปด่านไททันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวละครของผมเนี่ยยังไม่สามารถแกร่งพอที่จะเข้าไปด่านไททันได้นะ แต่คือปลดล็อกแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้ที่เห็นตัวเหลืองๆสะท้อนแสงวิ่งวังวิ่งวังเนี่ย ก็คือมันกลายเป็น shiny นะฮะ ก็คือเครื่องทำ shiny เนี่ยจะอยู่ที่ด่านที่สองนะครับท่านผู้ชม ก็คือทางนี้เลยนะครับ นี่ ตามมาเลยครับ ตามมาเลยทางนี้นะ นี่ทางนี้เลย ปึ๊บ เข้าไป ปึ๊บ นี่ฮะ ด่านที่สองที่จะเป็นรูปสัญลักษณ์ shiny ตรงนี้ครับ นี่เข้าไปเลยนะฮะ ในด่านนี้เนี่ยเครื่องทำ shiny นะครับ จะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ นู่นเลยนะฮะ นี่ นี่ ตามมาทางนี้เลยครับ อ่ะ อยู่ข้างบนนี้ นี่ เห็นไหมฮะ อยู่ข้างบนนู้นเลยนะครับ นู่นเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือผมยังไปด่าน ด่านที่ไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกนะฮะ คือฝนตกหนักมาก แล้วก็ฟ้าร้องดังมากนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องรีบหยุดคลิปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ ส่วนตรงนี้ครับนี่ฮะ ด่านที่ผมไปล่าสุดนะฮะ ก็คือเป็นด่านนารุโตะนะฮะ แต่ว่าเขาเขียนว่าคารุโตะนะฮะ อ่า ก็ผมอยู่ที่ด่านนี้นะครับ ถามว่าไปด่านไททันได้ยังไปได้แล้ว แต่ว่ายังสู้ไม่ได้นะฮะ ก็เลยต้องกลับมาก่อนนะครับ แล้วเจ้าด่านนี้นะ บอกเลยว่าเหนียวถึกอึดทนมากๆนะครับ แต่ละตัวนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะฮะ ดูแต่ละตัวครับเลือด โอ้โห ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้า บี <laughs> ซึ่งหนักเอาการอยู่นะ หนักเอาการอยู่ ตอนนี้คือเครื่อง spin นะต้องทำ passive อันนี้รู้สึกว่าจะต้องไปลง dungeon นะครับ dungeon เนี่ยจะอยู่ที่เห็นทางเข้าจะอยู่ที่ด่านที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครได้อะไรดีๆมาเนี่ยก็มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับ ว่าไปได้ถึงด่านไหนแล้วนะครับ หรือว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะก็มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คงจะมาได้แค่นี้แหละนะฮะตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยกำลังจะทำตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวซาสึเกะนะ ให้เป็น shiny นะครับอ่าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสู้ได้มากแค่ไหนนะอ่ะคลิกจนเมื่อยเลยนะครับ แล้วก็ฝนมันหยุดไอ้ฝนมันตกด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยต้องหยุดเล่นก่อนนะฮะ ไม่งั้นกลัว ไม่ใช่แค่เมาส์จะพังนะครับ กลัวเครื่องจะพังไปด้วย <laughs> อ่ะก็เลยต้องหยุดแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวก็เล่นกันต่อไปเรื่อยๆแหละครับ ถ้าเกิดว่า ยังไม่เจอเกมไหนน่าสนใจก็อาจจะยังอยู่ที่ map map นี้นะ อ่ะคราวนี้ก็นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นพวกเนจินะฮะเนจินารุโตะจะอยู่ด้านหลังทางด้านนี้นะครับนู่นครับนารุโตะ ยืนหัวเหลืองอยู่โน่นนะ อ่าแล้วก็เจ้าเนจิอยู่นี่นะครับอ่าก็ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ ข้างบนนะครับจะเป็น ทางนี้เลยก็คือจะเป็นซากุระนะฮะนี่ไม่ใช่ข้างบนติดด้านบนเออทางเชิงด้านบนนี้แล้วก็จะเป็นชิเกมารุนะฮะแล้วก็ท่านรุ่นที่สามนั่นเองนะครับนี่ฮะ เห็นหนวดจิ๋วหลิวอย่างนี้ก็รู้ได้เลยนะครับ ว่ารุ่นที่สามแน่นอนซึ่งดูดิครับผมยังต่อยรุ่นที่สามเนี่ยดูดิ ต่อยแค่ยี่สิบสองจุดสาม สามสามนะยี่สิบสองจุดสามสาม trillion ซึ่งดูเลือดของรุ่นที่สามครับ โหโคตรเยอะระดับเปรียบ อะไรเนี่ย คิว ดี เลย สามสิบเก้าจุดห้าสาม คิว ดี โอ้ ต่อยนานเลยครับกว่าจะเข้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องไล่เรียงจากเจ้าลูกกระจอกไปก่อนนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมต้องจัดการกับเจ้าซาสึเกะต่อไปครับจนกว่าจะได้อ่ามาสัก สี่ห้า ตัวนะครับประมาณห้าตัวนะฮะแล้วก็ไปทำเป็น shiny เพื่อมาสู้กับรุ่นที่สามนั่นเองครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าคลิกกันไม่เมื่อยถ้าเกิดใครมีโปรแกรม auto click ก็ ใช้ได้นะ <laughs> แนะนำเลย เออใช้ได้ดีมากเลยฮะแต่ผมไม่ได้ลงไว้นะฮะก็เลยต้องคลิกเอาตอนนี้เสียงเมาส์ผมก็เริ่มก็แคกก็แคกแล้วนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ครับก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ